ค่ะก็ถือว่าเป็นรายการที่จะเป็นประโยชน์นะคะในการบริการในเรื่องของการที่ให้พี่น้องประชาชนได้ดูแลสุขภาพในวิถีใหม่ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ 1 พฤษภาคมนะครับ วิถีใหม่ Style Health ออกอากาศทาง NBT ส่วนภูมิภาคช่อง 11 นะครับ
ค่ะ
ก็คือช่องของเรานี่แหละนะครับทุกวันจันทร์เวลา
ค่ะ ทุกวันจันทร์นะ
9 นาฬิกาเริ่ม 1 พฤษภาคมนี้นะครับ
ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดสงขลานะคะจังหวัดสงขลาค่ะได้ร่วมกับเหล่ากาชาดได้จัดวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดนะคะภาครัฐภาคเอกชนได้ร่วมการบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนรางวัลในงานประจำปีและงานกาชาดประจำปี 2566 ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาตำหนักเขาน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาภาครัฐภาคเอกชนกว่า 100 หน่วยงานทยอยนำสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์รถจักรยานและอื่นๆมามอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดในกิจกรรมวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและนางดาเรศจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาร่วมรับมอบเพื่อนำไปใช้ในการออกรางวัลในงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2566 ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 21-30 เมษายนนี้ที่บริเวณสระบัวแหลมสนอ่อนอำเภอเมืองสงขลารายได้จากการจัดงานจะนำไปสนับสนุนงานสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดช่วยเหลือผู้ยากไร้
ภายในงานครับมีการออกร้านนาวากาชาดการรับบริจาคโลหิต นิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐเอกชนกว่า 20 บูธ กิจกรรมบนเวทีเช่นการเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทย การประกวดร้องเพลง การประกวดเต้นบาร์สโลป การจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าโอท็อป การออกรางวัลสลากกาชาดตัวรางวัลที่ 1 ครับเป็นบ้านพร้อมที่ดิน รางวัลที่ 2 รถยนต์โตโยต้ายาริส รางวัลที่ 3 ครับรถจักรยานยนต์และรางวัลอื่นๆอีกหลายรายการครับ